สบายดีสบายดีพี่น้องทั้งหลาย เอฟ ซี คู่คน สบายดีตอนแลงๆเนาะ มื้อนี้ ปิ้งน้ำตกซี้นงัวกินกับลูกสาว เมียเมียบ่กินนำก็เลยว่า พ่อกับลูกยองเลย ไปซื้ออยู่นี่ละ แต่ซอยจุบ่ บ่กล้ากินปานใดก็เลยกิน น้ำตกเอา เนาะ น้อยน้อยน้อย มาเด้อน้อยเด้อ มากินซอยจุซอยจะเนี่ย มันซอยจุดอย มันเป็นชิ้นจำนะมา ประธาน ประธานสมาคม มาเด้อมาเด้อ เว้ายาว บ่ได้เว้าหยอกได้เว้าอีหลีเด้อ อืม อำลำอำลำ เอาชิ้นมาค้างไผ่ แจ่วเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยเลยปุ๊ มาก็ย่องโลดสองสองพอกับลูก มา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  ซื้อบ่ได้หรอกห้าสิบพัน ทำว่าวฮะเนาะยาว อืม <coughs> เออเกือบสมัคร มาเด้อมาเด้อ สว่าง มากิน